ไงบ้างยูโร
ครับผม
ครับ
บ้างเอ่ยวันนี้
วันนี้เป็นไงบ้างครับ
เอาจริงตื่นเต้นมากไม่คิดว่าแบบคนจะเยอะขนาดนี้เนาะ
ใช่แล้วครับ
ใช่พอมาเห็นตรงนี้ก็แบบโอ้โหเนืองแน่นมาก
เนืองแน่นมาก
ดีใจมากๆที่ทุกคนมาให้กำลังใจกันครับ
ครับผมก็
แล้วชิม่อนเป็นไง
วันนี้คนตอนแรกก็ไม่ตื่นเต้นครับผมเฉยๆมากแต่พอมาเจอทุกคนแล้วมาเจอพี่ๆด้วยโอ้โหตอนนี้ตื่นเต้นแล้วครับผมก็ขอบคุณมากๆครับที่ให้กำลังใจพวกเรา
ใช่
ครับ
ถามก่อนเลยว่าทั้งสองคนก็คือจบคณะอะไรมาบ้าง
อะไรนะ
จบคณะอะไรฮะ
จบคณะดิจิตอลมีเดียและศิลปะภาพยนตร์ครับผมหรือถ้าที่เรียกกันก็คือฟิล์ม
ใช่แล้วครับผมอ่ะสาขาอะไร
ใช่ครับผม ผมสาขาภาพยนตร์ผลิตภาพยนตร์เอกกล้องครับผมชิม่อน
อ่า ผมเอกกำกับครับผม
ใช่ครับ
ใช่
ก็คือ3 ปีครึ่งจบทั้งคู่ใช่ไหมคะ
4 ปีเต็มครับใช่ครับผม
อ่ะ4 ปีเต็มดีกว่า
<laughs>
เป็นยังไงบ้างเพราะว่าเราแบบว่าทำงานด้วยแล้วเรียนไปด้วยเนาะ
ใช่
ใช่อ่ะ
มันก็เหนื่อยเนาะตอนที่แบบเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแต่ว่าเราก็ต้องเต็มที่กับทุกอย่างทางด้านการเรียนก็เต็มที่ด้วยแล้วก็การทำงานก็เต็มที่ด้วย
ใช่ อืม ใช่แล้วครับผมก็ต้องแบ่งเวลาให้มันถูกต้องครับผมอย่างเช่น
ใช่ครับ ใช่
บางทีเราไปคุยกับอาจารย์ได้ว่าแบบเอออาจารย์ครับเราต้องออกไปทำงานจริงๆอาจารย์ก็จะเข้าใจแล้วก็แบบเออให้งานเรามาทำแทนอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ต้องขอบคุณทางมหาลัยด้วยที่แบบว่ามีการผ่อนปรนแบบยืดให้อะไรได้ใช่ครับ
แล้วเราก็ ใช่ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากครับที่ให้พวกเราได้ไปทำงานนะครับผมแล้วก็ให้พวกเราเรียนจบด้วยครับขอบคุณครับ
ใช่ครับขอบคุณมากครับ
แล้วแผนต่อไปของเราคืออะไรบ้างคะหลังจากที่เรียนจบปริญญาแล้ว มีแผนเรียนต่อกันไหมหรือยังไง
มีเรียนต่อไหม
ก็ถ้าตอนนี้เรียนจบมาแล้วก็จะทำงานในวงการต่อด้วยแล้วก็จะทำงานที่ตรงสายที่เรียนด้วยก็คือจะไปทำ production ด้วยใช่ครับ
อืมสำหรับของชิม่อนนะครับก็ตอนนี้ก็น่าจะมี plan ทำงานก่อนนะครับผมก็ตั้งใจทำงานให้เต็มที่เพราะว่าเราทำงานไปเรียนไปมานานแล้ว
ใช่
ตอนนี้ก็อยากทำงานให้มันเต็มที่ไปก่อนครับผมแล้วก็ส่วน plan เรียนต่อก็มี plan ไว้อยู่ครับว่าจะไปเรียนต่อ
อืม
แต่ก็ต้องเป็นเรื่องของอนาคตอีกกับไกลอยู่ครับ
ครับ
แสดงว่าคือตอนนี้เรารับเต็มที่แล้วทุ่มเทงานแล้ว
เต็มที่มากเลยครับผมพร้อมหมดนะครับรับงานทุกงานนะฮะ
ใช่ครับ
เออแล้วอย่างยูโรล่ะ
ครับผม
จะไปทำ production เบื้องหลังนี่คือวางแผนยังไงบ้างคะในส่วนของเรา
ถ้าวางแผนไงก็คือตอนเนี้ยผมทำงานประจำร่วมกับการทำงานแสดงไปด้วยอยู่แล้วก็เลยแบบตอนนี้ก็เลยทุกอย่างโอเคอยู่ใช่ครับก็คือทำงานมาด้วยตั้งแต่ตอนจบใหม่ๆแล้ว
ตอนนี้ชิมลางบ้างหรือยัง
ใช่ครับ
ของชิม่อนมีอะไรที่แบบว่าท้าทายเตรียมอยากจะทำต่อจากนี้ไหมเพราะว่าเราแบบว่าแบบทุ่มได้เต็มที่แล้วไม่ต้องมากังวลเรื่องเรียนแล้ว
ตอนนี้ก็คงจะเป็นแนวแบบว่าไปทางศิลปินครับผมก็จะต้องรอดูกันว่าอนาคตจะมีอะไรให้ เซอร์ไพรส์ไหมก็ลองรอดูต่อไป
เฮ้ยต้องมี spoil แล้วล่ะพูดมาขนาดนี้แล้ว
<coughs> คอนเสิร์ต <coughs> คอนเสิร์ต <coughs> ผมมีคอนเสิร์ต
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
อะไรนะ
<coughs> ใหญ่มากคอนเสิร์ต Impact Impact ครับ
<coughs>
ประมาณนั้น
ได้แค่นี้ได้แค่นี้
ประมาณนี้ก่อน
ขนาดแค่นี้เนี่ย
ของขวัญจากใครยังไงบ้างไหมเอ่ยวันรับปริญญาวันนี้
อื้อฮือ
ยูโรก่อนเลย
ของขวัญ
ของขวัญ
เออมีแบบว่าจากครอบครัวจากเพื่อนๆหรือจากคนพิเศษใด
จากใคร อ๋อก็ได้ รับของขวัญมากมายทั้งจากแฟนคลับเองแล้วก็จากเพื่อนๆแล้วก็จากครอบครัวก็คือได้มาครบเรียบร้อยขอบคุณทุกๆคนมากครับ
แล้วเราเตรียมจะให้ของขวัญอะไรตัวเองไหมคะ
ให้ของขวัญตัวเองก็เตรียมไว้แล้วครับแล้วก็ให้ของขวัญกับครอบครัวด้วยที่ทำให้เราจบได้มาถึงทุกวันนี้
บอกได้ไหมบอกได้ไหมหรือยังไงหรือเป็นความลับของเรา
เป็นความลับดีกว่า
แอบมีความลับชิม่อนเหรอคะ
ครับผมก็ตอนนี้ได้รับของขวัญมาเยอะมากครับผมรวมถึง คำยินดีครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่ให้กำลังใจก็จริงๆอยากแค่แบบให้มาหาพวกเราให้มาแบบให้กำลังใจพวกเราก็พอแล้วไม่ต้องเอาของขวัญมาให้ก็ได้
ใช่ครับ
แล้วเราเตรียมอะไรให้ตัวเองไหมเป็นของขวัญเรียนจบ
โอ้เตรียมรอไว้4 ปีแล้วครับ
<chuckles>
ก็ต้องรอดูครับ
มีของขวัญพิเศษจากอะไรยังไงใครบ้างไหมเอ่ย
ของขวัญพิเศษก็ได้รับจากแฟนๆด้วยครับได้เยอะมากส่วนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ได้รับเยอะเลยครับผมตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ
ใช่
วันนี้แฟนๆก็มากันแบบหนาแน่น
หนาแน่นมาก
เราแบบขอบคุณแฟนๆหน่อยนะวันนี้อุตส่าห์แบบมาหาเรามายินดีกับเรา
ได้
ได้ฮะก็
ก็ เอาก่อนเลย
ก่อนเลย ไปก่อน
ฮะก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับที่มาให้กำลังใจกันในวันนี้ก็มันก็เป็นงานเดียวของเราอะเนาะเป็นงานจบของเรางานแรกแล้วก็
อาจจะมีครั้งต่อไป
อาจจะมีครั้งต่อไปเรื่อยๆใช่ก็ขอบคุณทุกคนมากที่มาให้กำลังใจเราในวันนี้ครับ
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณจริงๆครับผมก็ไม่คิดว่าคนจะมาเยอะมากขนาดนี้ครับผมก็ตอนแรกคิดไว้ว่าแบบจบก็คงจะชิลๆแหละแต่ก็แบบทุกคนให้ความรักดีมากๆผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับ
ใช่ เอาจริงก็ชิลนะก็เหมือนอยู่กับครอบครัว
ก็จริงแต่ครอบครัวใหญ่มากๆเลย
ใช่ ใช่
อ่ะผลงานของเรานิดนึงช่วงนี้มีอะไรยังไงกันบ้างคะ
เราพูดถึง My Precious ได้ปะ
ได้
เออ
กลัวหลุดกลัวหลุด
มันออกเมื่อไหร่
ปีหน้า
เออ <chuckles> ก็ฝากด้วยนะครับก็ My Precious รักแรกโคตรลืมยากตัวที่เป็นซีรีส์ครับผมน่าจะ on ช่วงปีหน้าเนาะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ครับก็ฝากด้วยเหมือนกันครับผมรักแรกโคตรลืมยากนะครับผม My Precious ครับแล้วก็
ใช่
ปีหน้าครับมีโปรเจกต์นะฮะก็มีคอนเสิร์ตนะครับผมแล้วก็จะมีซีรีส์ครับผมที่กำลังจะถ่ายทำแล้วก็กำลังเปิดกล้องอยู่นะฮะ
อืม
ต้องรอดูต่อไป
มีอะไรเซอร์ไพรส์อีกหรือเปล่า
ถ้าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์ครับ
<chuckles>
มันก็ต้องเก็บไว้เป็นความลับ
เอออ่ะรอติดตามอันนี้ช่วงแบบว่าแบบใกล้แบบเทศกาลหรือว่าใดๆอ่ะพวกเราแบบว่ามีแผนไปเที่ยวหรือว่ายังไงเอ่ยหรือว่ามีทำงาน
มีไหม ของผมมี plan ไปเที่ยวแล้วครับผมตอนนี้ก็กำลังขอทางผู้จัดการอยู่ครับว่าขอไปเที่ยวบ้างครับ ทำงานมาทั้งปีขอไปเที่ยวบ้าง
ลา ลาได้กี่วันลาได้กี่วัน ลาได้กี่วัน
ได้กี่วัน
2 วันนะ
สอง
วัน
ครับผมครับทุกคนครับได้ 2 วัน
นอนดีกว่านะไม่ต้องไปหรอก
นอนอยู่บ้านดีกว่าครับ
แต่จริงๆถ้ามีเวลาเราอยากไปไหนคะ
ตอนนี้มีแผนนะครับมีแผนว่าจะขึ้นไปทางเหนือครับผมก็กำลังจิ้มจังหวัดอยู่ครับว่าไปจังหวัดไหน
2 วันนะ
2 อาทิตย์ได้ไหม
<laughs>
อ่ะได้2 อาทิตย์ครับ
อ่า2 อาทิตย์เกือบแตกเลย อ่ะ พี่ชิมอนเอาไปไหน ยูโรล่ะลูกยูโรเตรียมแผนไหมอะไรเงี้ย เรียนจบแล้ว
ส่วนตัวก็มีแผนช่วงปีใหม่ก็จะไปภาคเหนือเหมือนกันใช่ครับ เพราะช่วงปีใหม่ก็อากาศหนาวเนาะทุกคนก็น่าจะอยากไปภาคเหนือกันใช่ครับ แต่ก็ต้องระวังฝุ่นกันนิดนึงช่วงนี้ฝุ่นเยอะรักษาสุขภาพกันด้วยครับ
ไปกับใครอ่ะ
ฮะ
ไปกับใครอ่ะ
ไปกับแม่
อาจจะไปเจอกันที่ภาคเหนือถ้าเกิดว่าชิมอนได้ลา
ไปวันไหนอะ
ไปพรุ่งนี้แล้ว
โชคดีแล้วแต่
ไม่ไปด้วยกันเหรอ
ฮะ
ไม่ไปด้วยกันเหรอ
เดี๋ยวก่อน
อะไรตามมาแล้วกัน
โอเค
โอเคโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
โอเคครับขอบคุณทุกคนนะครับขัอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆคร บ